สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ ที่กำลังห้ำหั่นกันไม่หยุดที่กองทัพอิสราเอลต้องการกำจัดภัยคุกคามจากกลุ่มก่อการร้ายเหล่านั้นให้สิ้นซากให้ได้ ส่วนกลุ่มก่อการร้ายเหล่านั้นก็พยายามจะโจมตีใส่ประเทศอิสราเอลเช่นกัน ทั้งเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลบุกทลายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาปิดชีพฮามาสก่อนที่จะมีการระเบิดทำลายอุโมงค์ใต้ดินแห่งนี้เสียหายยับเยิน และเหตุการณ์ที่กองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลบุกโจมตีตำแหน่งฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในตึกสูง ปิดชีพฮามาสได้จำนวนมาก และกองทัพอิสราเอลเผย สกัดโดรนที่ขนอาวุธจากอียิปต์เข้าสู่อิสราเอลและฉนวนกาซาส่งให้ตำรวจเรียบร้อย และกองทัพอิสราเอลเตรียมโจมตีกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนอีกไม่นานนี้ เหตุการณ์ที่กล่าวมาจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันครับ เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข่าวสงครามการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาส ฮิซบอลเลาะห์ อิหร่าน Houthi และพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกนั้น เป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังคงปฏิบัติการโจมตีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างต่อเนื่องในฉนวนกาซาและภาพเหตุการณ์นี้เป็นการบุกค้นอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ระบุว่าอยู่ในเมืองคานยูนิสนะครับที่เข้าไปค้นหากำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสรวมถึงโอกาสที่จะช่วยเหลือตัวประกันครับจึงได้มีการส่งกองกำลังภาคพื้นดินของกองทัพอิสราเอลเข้าไปในพื้นที่เพื่อกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้ได้นะครับรวมถึงเพื่อโอกาสที่จะช่วยเหลือตัวประกันหากมีตัวประกันอยู่ก็จะได้ช่วยเหลือได้ทันท่วงทีนะครับแต่กองทัพอิสราเอลค้นแล้วพบแต่ฮามาสนะครับจึงได้ปิดชีพทิ้งไปและไม่เจอตัวประกันนะครับพี่น้องส่งผลให้กองทัพอิสราเอลระเบิดทำลายอุโมงค์ใต้ดินแห่งนี้ไปในที่สุดที่กองทัพอิสราเอลรายงานในเหตุการณ์นี้ว่ากองกำลัง ไอ ดี เอฟ หรืออิสราเอลได้ทำลายโครงสร้างพื้นฐานก่อการร้ายของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย แห่งนะครับในพื้นที่ย่านชานเมืองคุซาของพานยูนิสนะครับพี่น้องระหว่างปฏิบัติการล่าสุดในพื้นที่ดังกล่าวซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามขยายเขตกันชนของอิสราเอลไปตามแนวชายแดนที่ติดกับฉนวนกาซาตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวไว้และการปฏิบัติการในคูอาซาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นที่ได้รับการนำโดยกองกำลังยานเกราะที่ หนึ่งแปดแปด นะครับและระบุว่ากองกำลังทำงานเพื่อค้นหาและทำลายโครงสร้างพื้นฐานด้านก่อการร้ายในพื้นที่คูอาซาซึ่งเป็นฐานที่มั่นสำคัญของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวไว้โดยผู้ก่อการร้ายฮามาสหลายร้อยคนออกเดินทางจากคูอาซาในช่วงการโจมตีเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมปี สองพัน พันยี่สิบสาม โดยเฉพาะการเดินทางไปยังคิบบุตนีออสซึ่งมีพลเรือนหลายสิบคนถูกสังหารและลักพาตัว ซึ่งระหว่างปฏิบัติการหน่วยวิศวกรการรบและการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลนั้นกองทัพอิสราเอลระบุว่าได้สังหารเจ้าหน้าที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสหลายสิบคนและทำลายสถานที่ต่างๆมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย แห่งทั้งเหนือดินและใต้ดินเพื่อขจัดภัยคุกคามต่อชุมชนตามแนวชายแดนนะครับโดยกองทัพอิสราเอลกล่าวเสริมว่าโครงสร้างพื้นฐานที่ถูกทำลายในคลิปนี้เป็นอุโมงค์ใต้ดินของฮามาสที่ยาว ห้าร้อย เมตรและลึก ยี่สิบห้า เมตรนะครับที่กองทัพอิสราเอลปฏิบัติการที่อยู่ใต้ดินครับงานนี้ก็สามารถปลิดชีพฮามาสได้รวมถึงระเบิดทำลายอุโมงค์ใต้ดินของฮามาสเหล่านี้นะครับที่มีทางสลับซับซ้อนเหลือเกินนะครับพี่น้องไม่รู้ว่าฮามาสอยู่กันไปได้อย่างไรนะครับเข้าอยู่ในอุโมงค์ใต้ดินมันมืดแบบนี้ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับพี่น้องแต่สุดท้ายแล้วก็ถูกทำลายจากกองทัพอิสราเอลจนได้นะครับที่ฮามาสใช้งบประมาณมหาศาลสร้างอุโมงค์ใต้ดินแห่งนี้โดยเปล่าประโยชน์เพราะถูกกองทัพอิสราเอลกำจัดทำลายเสียหายยับเยินไปเรียบร้อยเพราะเป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลนะครับที่ใช้อุโมงค์เหล่านี้มาทำลายประเทศอิสราเอลและทหารอิสราเอลสุดท้ายก็ถูกระเบิดทำลายทิ้งโดยเสียงบประมาณของชาวมุสลิมที่มอบให้ฮามาสโดยเปล่าประโยชน์ไปแบบนี้นะครับและข่าวต่อมานะครับเป็นปฏิบัติการภาคพื้นดินของกองทัพอิสราเอลที่บุกจู่โจมตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องที่เหตุการณ์นี้ระบุว่าเป็นกิจกรรมของกองทัพอิสราเอลในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับในฉนวนกาซาที่พบว่าผู้ก่อการร้ายฮามาสปลอมตัวเป็นผู้หญิงในขณะปฏิบัติการจากโครงสร้างทางทหารของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาและคนที่ปลอมตัวมานั้นก็ถูกกำจัดไปเรียบร้อยแล้วและกองทัพอิสราเอลในกองบัญชาการภาคใต้ยังคงปฏิบัติการภายใต้การกำกับดูแลของหน่วยข่าวกรองซินเบตเพื่อต่อต้านองค์กรก่อการร้ายฮามาสทั่วทั้งฉนวนกาซาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการลดศึกของกีดอนนะครับและระหว่างปฏิบัติการทีมรบกีวาติและกองกำลังสามารถระบุตัวผู้ก่อการร้ายฮามาสจำนวนสองคนที่ปลอมตัวเป็นผู้หญิงในขณะที่พวกเขากำลังแบกกระสอบจากอาคารที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้ในการส่งเสริมการวางแผนการก่อการร้ายต่อพลเมืองของรัฐอิสราเอลและหลังจากที่ระบุตัวตนของกลุ่มก่อการร้ายเรียบร้อยแล้วนักสู้จากหน่วยรบของกองพลกีวาติจึงได้เล็งไปที่ตัวพวกเขาและสามารถกำจัดพวกเขาทิ้งปลิดชีพสยองคาที่ได้สำเร็จและในระหว่างที่กองกำลังรบของกองพลกีวาติกำลังปฏิบัติหน้าที่ต่อไปก็ได้พบอาวุธต่างๆรวมทั้งเครื่องยิงที่ใช้โดยกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและถือเป็นภัยคุกคามต่อกองกำลังอิสราเอลและพลเมืองของรัฐอิสราเอลและกองทัพอิสราเอลระบุเพิ่มเติมว่าในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมากองทัพอากาศอิสราเอลได้โจมตีเป้าหมายทางทหารหลายสิบแห่งในฉนวนกาซาโดยเป้าหมายที่ถูกโจมตีนั้นได้แก่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอาคารทางทหารที่ฮามาสใช้อุโมงค์คลังอาวุธและโครงสร้างพื้นฐานทางทหารที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้นะครับงานนี้ก็ถูกกองกำลังภาคพื้นดินและกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีอย่างต่อเนื่องจนทำให้เสียหายยับเยินอย่างต่อเนื่องปลิดชีพฮามาสได้จำนวนมากแล้วครับแต่ใดที่ฮามาสยังไม่ยอมแพ้หรือไม่หมดไปจากฉนวนกาซาก็จะถูกกองทัพอิสราเอลโจมตีอย่างต่อเนื่องไปแบบนี้ และข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าได้ขัดขวางความพยายามอีกครั้งในการลักลอบนำอาวุธเข้าอิสราเอลและฉนวนกาซาจากอียิปต์โดยการใช้โดรนนะครับเมื่อช่วงเช้าของวันนี้โดยโดรนดังกล่าวถูกระบุว่ากำลังข้ามชายแดนจากอียิปต์ไปยังอิสราเอลก่อนที่จะถูกยิงตกนะครับโดยเจ้าหน้าที่พบว่าโดรนได้บรรทุกปืนไรเฟิลเจ็ดกระบอกปืนพกสิบกระบอกและกระสุนปืนและมีสินค้าผิดกฎหมายด้วยนะครับซึ่งโดรนดังกล่าวและอาวุธดังกล่าวส่งมอบให้ตำรวจเรียบร้อยแล้วซึ่งในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมามีความพยายามบ่อยครั้งที่จะนำอาวุธและยาเสพติดข้ามพรมแดนจากอียิปต์โดยการใช้โดรนและนอกจากนี้ยังมีความพยายามในการลักลอบขนของผิดกฎหมายที่คล้ายกันจากอียิปต์เข้าสู่อิสราเอลและฉนวนกาซาโดยใช้โดรนอีกด้วยนะครับพี่น้องงานนี้ครับอิสราเอลก็สกัดโดรนจากอียิปต์ได้อย่างต่อเนื่องบ่อยครั้งเหลือเกินนะครับที่ไม่รู้ว่าอียิปต์จะส่งมาอะไรนักหนานะครับไม่รู้ว่าเป็นพวกเดียวกันกับฮามาสหรือเปล่านะครับแต่สุดท้ายแล้วกองทัพอิสราเอลก็สามารถสกัดได้เรียบร้อยไม่สามารถนำอาวุธเหล่านี้ไปเล่นงานประชาชนชาวอิสราเอลหรือทหารอิสราเอลได้ต่อไปและข่าวสุดท้ายนะครับเป็นข่าวที่ชะตาใกล้ขาดของกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนที่กองทัพอิสราเอลได้ออกคำเตือนการอพยพเร่งด่วนนะครับสำหรับท่าเรือสามแห่งที่กลุ่ม Houthi ควบคุมในเยเมนก่อนที่จะมีการโจมตีทางอากาศเกิดขึ้นอีกไม่นานนี้โดยในโพสต์บนสื่อ X จากโฆษกภาษาอาหรับของกองทัพอิสราเอลพันเอกอาวิเชอาดาอีนะครับเตือนผู้คนที่อยู่ท่าเรือราดอิซาโฮเดดาและชาลีฟบนชายฝั่งตะวันตกให้อพยพและระบุว่าเนื่องจากกลุ่มก่อการร้าย Houthi ใช้ท่าเรือเพื่อดำเนินการกิจกรรมก่อการร้ายเราจึงขอเรียกร้องให้ทุกคนที่อยู่ท่าเรือเหล่านี้อพยพและอยู่ห่างจากท่าเรือเหล่านี้เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองจนกว่าจะมีการแจ้งให้ทราบเป็นอย่างอื่นซึ่งก็แสดงให้เห็นว่ากองทัพอิสราเอลเตรียมจะโจมตีกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนอีกไม่นานนี้นะครับหลังจากที่พบว่ากิจกรรมของ Houthi นั้นใช้ท่าเรือเหล่านี้เป็นฐานก่อการร้ายในการที่จะยิงจรวดยิงโดรนใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลคาดว่ากองทัพอิสราเอลจะจัดหนักจัดเต็มต่อกลุ่ม Houthi ที่ท่าเรือแห่งนี้รวมถึงที่อื่นๆที่เป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลอีกไม่นานนี้แน่นอนก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ